สำหรับใครนะคะที่มีอาการปวดบริเวณขาหนีบนะคะไม่ว่าจากการออกกำลังกายเล่นกีฬานะคะหรือว่าทำท่าบริหารแล้วรู้สึกตึงๆนะคะวันนี้เราลองมาดูท่าบริหารนะคะเพื่อช่วยคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงกันค่ะ ท่านี้นะคะจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาหนีบของเรานะคะม้วนผ้าขนหนูนะคะเป็นกลมๆแบบนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะวางไว้บริเวณขาของเรานะคะจากนั้นเนี่ยให้เรานะคะชันขาขึ้นมาประมาณนี้แล้วกางออกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ยกสะโพกขึ้นนะคะตอนที่ยกสะโพกขึ้นเนี่ยอย่าลืมเกร็งในส่วนของก้นไปด้วยนะคะพอเกร็งก้นไปด้วยเนี่ยแล้วก็เราจะรู้สึกทั้งเกร็งก้นเนาะแล้วก็หนีบตรงบริเวณนี้ไปด้วยนะคะให้เราค้างไว้เลยนะคะประมาณ5วินาทีนะคะเกร็งพอครบ5วินาทีแล้วเนี่ยค่อยๆลงช้าๆนะคะ ลงช้าๆแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยนับเป็น1เซตนะคะให้เราเนี่ยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะจนครบ5เซตนะคะต่อมาในบางคนเนี่ยพอยกขึ้นมาประมาณนี้เรารู้สึกว่าจะเป็นตะคริวเนาะบริเวณตรงแถวๆนี้นะคะให้เรานะคะแก้ด้วยการขยับขามานิดนึงนะขยับขาเข้ามานะคะแล้วก็ค่อยๆทำแบบเมื่อกี้ใหม่นะคะค่อยๆยกขึ้นแบบนี้ เกร็งไว้เลยนะคะ5วินาทีแล้วก็ลงมาแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าขยับขามาแล้วก็ยังรู้สึกแบบเหมือนจะเป็นตะคริวอยู่ก็ให้เราขยับสั้นลงมาอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครนะคะที่เอาขาขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็ไม่มีอาการเจ็บหรือว่าตึงมากขึ้นเนี่ยให้เรานะคะวางขาแบบนี้เลยนะคะจากนั้นเนี่ยเอามือนะคะกดลงไปช้าๆนะคะแบบนี้ให้รู้สึกตึงๆนะคะค้างไว้หน่อยนะประมาณ15วินาทีนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็ค่อยๆเคลื่อนนะคะลงไปด้านล่างแบบนี้นะทำไปนะคะจนถึงข้อเข่าบริเวณตรงนี้เลยนะคะให้ทำค่อยๆทำช้าๆนะคะค้างไว้15วินาที สำหรับ2ท่าเมื่อกี้นะคะถ้าทำแล้วเนี่ยทำให้มีอาการปวดหรือเจ็บมากขึ้นนะคะให้หยุดทำทันทีนะคะแล้วก็สามารถโทรปรึกษาเพิ่มเติมนะคะที่เบอร์คลินิกหรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ